ตำนาน ตะปูสังฆวานร สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปเพื่อค้นหาเรื่องราว และไขความลับของสิ่งโบราณชิ้นหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยตำนานความเชื่อและพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่เชื่อมโยงกับตำนานของพญาวานรผู้ทรงฤทธิ์นั่นก็คือ ตะปูสังฆวานร ตะปูสังฆวานร หรือที่รู้จักกันในนาม เป็นมากกว่า ตะปูธรรมดาธรรมดาที่ใช้ในการก่อสร้างในสมัยอยุธยา มันคือวัตถุลึกลับที่มีประวัติศาสตร์และความเชื่อ สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง วัดวาอาราม โบราณสถานต่างๆ เนื่องจากในยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีการผลิตตะปูที่ทันสมัยอย่างสมัยนี้ ตะปูสังฆวานรจึงเป็นทางเลือกที่สำคัญที่สุด ในการยึดโครงสร้างไม้ให้มีความแข็งแรงและทนทาน ตะปูสังฆวานรทำมาจากโลหะผสม โดยส่วนใหญ่จะเป็นดีบุกผสมกับโลหะอื่นๆ เช่น สังกะสี ตะกั่ว หรือปรอท เพื่อให้ได้โลหะที่มีความแข็งแรงและทนทานต่อสภาพอากาศ กระบวนการผลิตคาดว่าเป็นการหล่อแบบโบราณ ซึ่งต้องใช้ความชำนาญและประสบการณ์ของช่างอย่างสูง เพราะสิ่งที่ทำให้ตะปูสังฆวานรมีความพิเศษและแตกต่างจากตะปูทั่วไปก็คือ ความเชื่อที่ว่าการซึมซับพลังแห่งบุญบารมี จากพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในวัดตลอดระยะเวลาการใช้งาน ตะปูเหล่านี้ได้ผ่านการสวดมนต์ การทำวัดและพิธีกรรมทางศาสนามามากมาย ทำให้เกิดความเชื่อว่ามันเต็มไปด้วยพลังอำนาจและคุณสมบัติพิเศษเหนือธรรมชาติ เมื่อวัดหรือโบราณสถานชำรุดทรุดโทรม ตะปูสังฆวานรเหล่านี้ จึงไม่ได้ถูกทิ้ง แต่จะถูกนำมาหลอมใหม่ สร้างเป็นพระ พระเครื่อง วัตถุมงคล และใช้เป็นส่วนประกอบต่างๆ ในการสร้างมีดหมอ มีดอาคม เพื่อให้พลังแห่งบุญบารมียังคงสืบทอดต่อไป ความเชื่อเรื่องพลังอำนาจและคุณสมบัติพิเศษของตะปูสังฆวานรสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่เหนือกว่าประวัติศาสตร์การใช้งานก็คือตำนานเล่าขานที่สืบต่อกันมาว่าเกี่ยวกับต้นกำเนิด ของตะปูสังฆวานรเชื่อกันว่า มันเกี่ยวข้องกับพญาวานรผู้มีฌานสมาบัติแก่กล้าได้มาจุติในภพมนุษย์และได้เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าจะบวชแล้วแต่ท่านก็ยังมีฤทธิ์อำนาจและความสามารถที่เหนือธรรมชาติติดตามตัวมาท่านได้ใช้ญาณสมาบัติ ในการเหาะเหินเดินอากาศได้ไปเก็บรวบรวมเหล็กไหล ธาตุสีขาวบริสุทธิ์จากอากาศธาตุเหล็กไหลเหล่านี้มิใช่เหล็กไหลธรรมดาแต่เป็นธาตุบริสุทธิ์ที่ยังไม่เคยถูกเทพเทวาอัญเชิญไปใช้ เป็นธาตุที่มีพลังงานอันทรงพลังหลังจากได้รวบรวมธาตุเหล็กไหลพญาวานรก็ได้นำมาหลอมกับเงินบริสุทธิ์แล้วทำการประจุพลังปลุกเสกด้วยญาณสมาบัติและคาถาอาคม จนเกิดเป็นโลหะศักดิ์สิทธิ์ ที่มีพลังอำนาจและคุณสมบัติพิเศษ โลหะนี้ก็คือ สังฆวานร หรือบางครั้งเรียกว่าสังวานร มีลักษณะสีเงินยวงมีความขาวนวลกว่าเหล็กไหลทั่วไปและเต็มไปด้วยพลังงานที่สามารถป้องกันภัยอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายได้ และเมื่อพญาวานรละสังขารไปแล้ว จิตวิญญาณของท่าน ยังคงผูกพันและคอยปกป้องคุ้มครองโลหะศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี ในอดีต ตะปูสังฆวานร มักถูกนำไปใช้ในการสร้างเครื่องรางของขลัง เช่นมีดหมอ พระเครื่อง วัตถุมงคล เพื่อเสริมพลังป้องกันคุ้มครองและป้องกันภัยอันตรายต่างๆนอกจากนี้ยังใช้ในการตอกลงในเสาหรือโครงสร้างของวัด เพื่อปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งชั่วร้าย และภูตผีปีศาจสำหรับคาถาที่ใช้ในการเสริมพลังก็คือ นะมะหะนุวะลุสังหะเรื่องราวของตะปูสังฆวานร เป็นตำนานและความเชื่อที่สืบต่อต่อกันมา ผสมกันทั้งประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาและจินตนาการอันลุ่มลึกของผู้คนในอดีตที่เชื่อมโยงพลังแห่งธรรมชาติกับพลังแห่งจิตใจเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้ตะปูธรรมดากลายเป็นเครื่องรางที่มีพลังอำนาจและความลึกลับ น่าค้นหา จนถึงทุกวันนี้ ช่องของเราขอขอบคุณที่เข้ามา สนับสนุน มารับฟัง ขอให้ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเจ้าของช่อง ได้ทำคลิปดีๆออกมาอีก ขอขอบคุณครับ